เวลาที่เราเรียนเองเนี่ยนอกจากสไลด์ของอาจารย์หรือว่าแบบฝึกหัดที่อยู่ในสไลด์เนี่ยอย่างมากสุดคือพวกเราไปหาได้จากอะไรครับ textbook ที่ดาวน์โหลดเถื่อนมา หรือไม่ก็คลิปใน YouTube ทีเนี้ยคลิปใน YouTube เนี่ยแน่นอนว่าเขาไม่ได้มีชี้แจกมาให้ ไม่ได้มีแบบฝึกหัดที่เราสามารถนั่งทำเองแล้วก็ดูเฉลยตาม ส่วนใหญ่คือเขามาถึงแล้วเขาก็พูดพูดพูดเลยใช่ไหมครับ มันไม่ได้ประสิทธิภาพ 100%หรอกครับ มันดูเหมือนกับว่ามันเรียนรู้ได้ง่ายใช่ไหมครับ เปิด YouTube ฟังเนี่ย แต่พอลองปิดคลิปแล้วนึกกลับไปนึกไม่ออกหรอกครับ แต่ว่าพอมาเรียน be-engineer ก็แน่นอนว่ามีหนังสือ มีคนสอน มีแบบฝึกหัด มีคนพาทำแบบฝึกหัด และมีแบบฝึกหัดให้ไปทำเอง แล้วก็มีเฉลยให้ไปดู แน่นอนว่าพอทำทั้งหมดเนี่ยมันเข้าใจมากกว่านั่งดูคลิปไปเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยครับ
ต้องบอกน้องเลยว่าลงกับที่เนี่ยคุ้มค่าและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนลงเลยรับประกันให้ได้ที่นี่ดีมากๆครบทุกอย่างและนอกจากว่าจริงๆนะอันนี้เสริมเลยเนื่องจากว่าเรื่องการศึกษาบางทีเป็นเรื่องที่เครียดมากนะพี่ๆพอลาตอนสอนอะ friendly มากรู้สึกเลยเหมือนว่าเฮ้ยไม่ได้มานั่งกับเราหรือสอนสดกับเราอะแต่ความรู้สึกไอ้ตรงนั้นอะมันถ่ายทอดอะมาถึงเราได้คือเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรียนมันเอ้ยมัน friendly ว่ะมัน chill เราไม่ได้มองเขาเป็นเหมือนครู เรามองเขาเป็นเหมือนกับพี่คนหนึ่งที่แบบคอยแนะนำทางด้านการศึกษา จริงๆในคาบของพี่จูก็ได้มีการโมเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะ คือมันฟังแล้วมันเพลิน มันไม่ได้เป็นแค่แบบเรียนนะมันก็วิชาการอยู่มันเบื่อ เป็นใครก็เบื่อ พี่ๆเขารู้จักการสอดแทรกแต่ละจังหวะเนี่ย คือมัน flow มาก คือแบบดีมากๆ เรียนแล้วแบบเลยบอกเลยว่าถ้าเราเรียนอ่ะเราก็เรียนได้ตลอด